สวัสดีครับ สวัสดีช่วงค่ำของคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มิถุนา ก่อนวันลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามในวันพรุ่งนี้ สิบสี่ มิถุนา หกโมงเช้านะครับ พร้อมกันทุกคนทั้งคนเก่าคนใหม่นะครับ ก็อันนี้ชัดเจนแล้วนะครับ สื่อต่างๆก็ทยอยชี้แจงกันนะครับว่า ลงหมดนะครับ เพียงแต่ว่าคนเก่าก็จะมีฐานข้อมูลช่วยถ้าหากว่าลงในแอปเป๋าตังนะครับ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ดูสรุปนะครับ ข้อมูลล่าสุดก็อยู่ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ทีนี้ ท่านอาจจะได้เห็นแล้วว่ามีการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลที่แม้จะเป็นรายเก่าก็ต้องกรอกข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของอาชีพแล้วก็รายได้นะครับคร่าวๆนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าแสดงว่าคนใหม่เนี่ยเขาต้องกรอกอยู่แล้วนะครับ แล้วในเฟสก่อนๆคนเก่าอาจจะไม่ยังไม่เคยกรอกข้อมูลนี้นะครับ หลายท่านก็เลยสอบถามมานะครับว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้เนี่ย จะมีอะมีประเด็นอะไรหรือไม่ถ้าหากว่าเรากรอกไปแล้วกลัวว่าจะมีการพิจารณาว่าจะทำให้ผ่านหรือไม่ผ่านในเรื่องของอาชีพและรายได้นะครับ ก็ต้องขอแจ้งเลยนะครับว่า ข้อมูลที่เรากรอกเข้าไปเรื่องของอาชีพและรายได้นั้นนะครับ ไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าท่านจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าคุณสมบัติของโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับ ไม่ได้มีการกำหนดว่า จำกัดอาชีพหรือจำกัดรายได้แต่อย่างใด ฉะนั้นแล้วเป็นการเก็บข้อมูลนะครับ เพื่อให้กระทรวงการคลังนำไปเป็นฐานข้อมูลเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไปเท่านั้นเองนะครับ เป็นการให้ข้อมูลเท่านั้นนะครับ เน้นย้ำ อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าถ้าหากว่าหลายท่านสอบถามเข้ามา แล้วกรณีว่างงานจะจะเลือกจะเลือกอย่างไร ก็คาดว่าจะมีเมนูให้เลือกว่าว่างงานนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ก็กรอกไปตามความเป็นจริงเท่านั้นเองนะครับ เป็นการเก็บเป็นฐานข้อมูลนะครับ และไม่มีผลว่าจะทำให้ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ก็ขอให้ท่านสบายใจได้ในประเด็นนี้นั่นเองนะครับ